ณวันนี้พี่ไหวฆ่าคนมาเยอะเนาะผ่านการต่อสู้เคยมีดวงวิญญาณหรือว่าความฝันหรืออะไรที่มันคอยย้ำเตือนเราลึกๆไหมพี่
มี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 มันเป็นความรู้สึกเราผิดนะเราจะมองถึงว่าเอ้ยเราทำอย่างเงี้ยเราเหมือนจะไม่ให้อภัยตัวเองนะเราคิดเฮ้ยเราจะเดินในสังคมได้ยังไงแต่เราแค่เปลี่ยนมุมความคิดว่าเอ้ยเราทำมาแล้วเราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ปัจจุบันเนี้ยเราทำยังไงให้เราได้ช่วยเหลือสังคมแล้วก็คือการบอกเล่าการได้สอน สิ่งที่เราผ่านมาบอกดวงวิญญาณเราเจอไหมเราเจอ เราเจอเยอะด้วย
เข้ามารูปแบบไหน
เขาก็คือ มาในความฝันย้ำเตือนความฝันนี่คือเจ้ากรรมนายเวร สิ่งที่เขาจะทำให้เราลำบากที่สุดแต่เชื่อไหมความลำบากแต่แต่ละเคสเนี่ยผมจับได้คือเราให้อภัยเขาก็คือเราทำเขาคือเขามาแบบรูปไหนเราก็ต้องรับเพราะว่าสิ่งนั้นเราทำไปแล้ว เราแค่กลับมาปรับปรุงตัวเองว่า เราจะแก้ไขตรงไหนผมก็หมั่นทำบุญนะผมหมั่นทำบุญแต่ผมเชื่อนะการทำบุญน่ะคือว่ายังไม่เท่ากับเราเปลี่ยนนิสัยตัวเองให้เป็นคนดี อย่างเดียวพอครับ